วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับสุดยอดเทคโนโลยีที่ทำให้โลกต้องหยุดหายใจ มันไม่ใช่แค่เครื่องบิน แต่มันคือนักล่าแห่งความเร็ว เครื่องบินที่เร็วกว่ากระสุนปืนหลายเท่า เร็วจนระบบป้องกันภัยยุคนี้ตามไม่ทัน ผมกำลังพูดถึง SR-72 Darkstar ครับ ถ้าคุณเป็นแฟนหนัง Top Gun Maverick คุณก็เคยเห็นมัน เครื่องบินลึกลับที่กัปตัน Maverick พาเราทะยานขึ้นสู่ขีดสุดของความเร็ว ใช่ครับ แม้ในหนังจะดูเป็นเรื่องแต่ง แต่ตัว Darkstar นี่แหละครับ คือต้นแบบที่สร้างจากแนวคิดจริงจังของแผนกพัฒนาสุดยอดเครื่องบินลับ Skunk Works ของ LockheedMartin ที่สร้างตำนาน SR-71 Blackbird มาก่อน SR-72 ว่าเร็วแล้วที่ Mach สามจุดห้า แต่ SR-72 Darkstar คือลูกชายของ Blackbird ที่จะก้าวข้ามทุกขีดจำกัด ขุมพลังแห่งความเร็ว Mach หกบวก หัวใจสำคัญที่ทำให้ Darkstar กลายเป็นเครื่องบินที่เร็วที่สุดในโลก คือเทคโนโลยีเครื่องยนต์ที่เรียกว่า ที บี ซี ซี Turbine Based Combined Cycle ฟังดูยุ่งยาก แต่ลองจินตนาการตามผมนะครับ โหมดแรก ตอนบินขึ้นแล้วเร่งความเร็วช่วงต้น มันใช้เครื่องยนต์เทอร์โบแฟนแบบเครื่องบินเจ็ตทั่วไปนี่แหละครับ โหมดเปลี่ยนเกม เมื่อความเร็วพุ่งถึงราว Mach สาม หรือ สาม เท่าของความเร็วเสียง เครื่องยนต์จะสลับเข้าสู่โหมดที่เรียกว่า Scramjet ครับ Scramjet เนี่ยมันบ้าคลั่งมาก มันไม่มีใบพัด ไม่มีการหมุน มันใช้การอัดอากาศที่พุ่งเข้าสู่เครื่องยนต์ด้วยความเร็วมหาศาลเพื่อจุดระเบิด คิดดูสิครับ อากาศจะต้องถูกทำให้ไหลเข้าในห้องเผาไหม้ที่ความเร็วเหนือเสียง เทคโนโลยีนี้แหละครับที่ผลักดันให้ Darkstar ทะลุความเร็วถึง Mach หก หรือ หก เท่าของความเร็วเสียง ที่ความเร็วระดับนี้ คุณสามารถบินข้ามทวีปได้ภายในเวลาไม่ถึง หนึ่ง ชั่วโมง มันเร็วมากจนขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานยุคปัจจุบันแทบจะหมดสิทธิ์ไล่ตาม เมื่อความเร็วคือไฟนรก แต่การบินที่ Mach หก มันไม่ได้ง่ายเหมือนเหยียบคันเร่งนะครับ ลองนึกภาพวัตถุที่พุ่งผ่านอากาศด้วยความเร็ว เจ็ดพันสี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง แรงเสียดทานอากาศมันจะสร้างความร้อนมหาศาล จนพื้นผิวของเครื่องบินร้อนแดงเหมือนไฟ Darkstar แก้ปัญหานี้ด้วยวัสดุขั้นสูงครับ เขาใช้วัสดุคอมโพสิตคาร์บอนเซรามิกที่ทนความร้อนได้สูงมาก เหมือนกับที่ใช้กับกระสวยอวกาศเลยทีเดียว นี่คือสุดยอดงานวิศวกรรมที่ต้องจัดการทั้งความเร็ว ความร้อน และแรงดันอากาศที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน สอดแนมและโจมตี Darkstar ไม่ได้มีแค่ความเร็ว แต่มีเขี้ยวเล็บด้วยครับ ภารกิจหลักคือข่าวกรอง สอดแนม และลาดตระเวน ไอ เอส อาร์ ด้วยความเร็วระดับ Hypersonic มันสามารถบินเหนือเขตแดนต้องห้าม ถ่ายภาพข้อมูลและส่งกลับฐานทัพได้ทันทีทันใด โดยที่ศัตรูแทบไม่ทันรู้ตัว ภารกิจรองที่ลือกัน Darkstar ถูกออกแบบมาให้สามารถติดตั้งอาวุธความเร็วเหนือเสียงได้ด้วยครับ นั่นหมายความว่ามันไม่ใช่แค่เครื่องบินสอดแนมอีกต่อไป แต่เป็นเครื่องบินโจมตีความเร็วสูง ที่สามารถทำลายเป้าหมายสำคัญที่มีเวลาจำกัดได้อย่างเฉียบพลัน มันเปลี่ยนห่วงโซ่การสังหารจากหลายชั่วโมง ให้เหลือแค่ไม่กี่นาที SR เจ็ดสิบสอง Darkstar จึงเป็นมากกว่าเครื่องบินครับ มันคือสัญลักษณ์ของอำนาจทางการบินในอนาคต ความเร็วคือการป้องกันใหม่ ความเร็วคืออาวุธใหม่ และมันกำลังจะเปลี่ยนทุกสมการของสงคราม แม้ข้อมูลส่วนใหญ่จะยังเป็นความลับสุดยอด แต่สิ่งหนึ่งที่เราทุกคนรู้คือ ยุค Hypersonic มาถึงแล้วครับ เอาละครับ จากที่เราได้รู้จักคร่าวๆของเจ้า Darkstar ไปแล้ว มาเจาะลึกเปิดเผยเบื้องหลังกันเลยนะครับว่ามันสุดล้ำขนาดไหน Darkstar ถูกผลิตที่ไหน และใครเป็นคนคิดค้น ถ้าพูดถึงเครื่องบินที่ล้ำยุคจนเหมือนหลุดมาจากหนังไซไฟแบบนี้ จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก LockheedMartin บริษัทการบินยักษ์ใหญ่ของสหรัฐอเมริกา แหล่งผลิต Skunk Works แผนกพัฒนาเครื่องบินลับในตำนาน เครื่องบิน SR เจ็ดสิบสอง Darkstar เนี่ยกำเนิดขึ้นจากห้องทดลองที่เปรียบเสมือนแดนสนธยาของโลกการบิน นั่นคือ Skunk Works ครับ Skunk Works คือหน่วยงาน Advanced Development Program ของ LockheedMartin ที่มีชื่อเสียงมายาวนานจากการสร้างเครื่องบินลับในตำนานทั้ง ยู สอง และ SR เจ็ดสิบเอ็ด Blackbird รุ่นพี่ พูดง่ายๆก็คือ ถ้าเครื่องบินลำไหนล้ำหน้าเกินจินตนาการ ลับสุดยอดและเปลี่ยนเกมสงคราม มันออกมาจากที่นี่แหละครับ ซึ่งที่ตั้งจริง ๆ ของแผนกนี้ก็อยู่ในสหรัฐอเมริกา และแน่นอนว่าเป็นความลับสุดยอดครับ ผู้คิดค้นไม่ใช่คนเดียว แต่คือทีมงานวิศวกรนิรนามสำหรับเครื่องบินลับระดับนี้ เราจะไม่ได้ยินชื่อผู้คิดค้นเป็นรายบุคคลแบบชัดเจนครับ แต่เบื้องหลังความสำเร็จนี้คือทีมวิศวกรและนักวิทยาศาสตร์ระดับหัวกะทิ ที่ทำงานภายใต้ความลับสุดยอดของ Skunk Works พวกเขาเหล่านี้คือผู้สานต่อมรดกของแคลเรนซ์ เลนาร์ด คีลี่ จอห์นสัน ผู้ก่อตั้ง Skunk Works ในตำนาน และเป็นผู้ออกแบบ SR เจ็ดสิบเอ็ด Blackbird หนึ่งในชื่อที่ถูกเปิดเผยออกมาในช่วงแรกของการพัฒนาคือ แบรดลีแลนด์ผู้จัดการโครงการด้าน Hypersonic ของ LockheedMartin ซึ่งเป็นผู้ให้สัมภาษณ์และพูดถึงแนวคิดเรื่องเครื่องยนต์ ที บี ซี ซี ที่เป็นหัวใจสำคัญของ Darkstar ดังนั้นสรุปง่ายๆก็คือ ผลิตโดย LockheedMartin ในห้องทดลองลับ Skunk Works โดยเป็นผลงานของทีมนักวิศวกรผู้เชี่ยวชาญด้านความเร็วเหนือเสียงนั่นเองครับ ราคาของ Darkstar อยู่ที่เท่าไหร่ เอาละครับมาถึงเรื่องที่ทุกคนอยากรู้มากที่สุด ราคามันแพงขนาดนั้นกันเชียว นี่คือโครงการที่ล้ำยุคและยังอยู่ในขั้นตอนการพัฒนาต้นแบบ ดังนั้นราคาอย่างเป็นทางการและสุดท้ายจึงยังไม่มีการประกาศออกมา แต่เรามีตัวเลขที่ทำให้เห็นภาพความบ้าคลั่งของเทคโนโลยีนี้ครับ ตัวเลขที่ทำให้เหงื่อตกเกือบ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อลำ ตามการประเมินและรายงานลับที่รั่วไหลออกมาในช่วงการพัฒนา มีการคาดการณ์ว่าต้นทุนการสร้างเครื่องบินต้นแบบ หรือเครื่องบินทดสอบ หนึ่ง ลำ อาจมีมูลค่าสูงถึงเกือบ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทโดยประมาณ มีรายงานว่าโครงการนี้เคยมีงบประมาณบานปลายไปแล้วหลายร้อยล้านดอลลาร์ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าการพัฒนาเทคโนโลยี Mach หก มันยากและแพงขนาดไหน ทำไมถึงแพงขนาดนั้น เพราะทุกชิ้นส่วนคือนวัตกรรมครับ ทั้งเครื่องยนต์ ที บี ซี ซี ที่ต้องใช้ทั้งเทอร์โบแฟนและสแกรมเจ็ตในตัวเดียวกัน วัสดุคาร์บอนคอมโพสิตทนความร้อนสูง และระบบเซ็นเซอร์สอดแนมแบบ ไอ เอส อาร์ ที่ความเร็วสูง มันคือการสร้างเทคโนโลยีที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน เปรียบเทียบกับรุ่นพี่อย่าง SR เจ็ดสิบเอ็ด Blackbird ที่เคยมีค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการสูงถึงประมาณ สองแสน ดอลลาร์ต่อชั่วโมง ในยุคปี แปดสิบ Darkstar ก็คงไม่ต่างกัน คือเป็นเครื่องบินที่แพงที่สุดและเร็วที่สุดในโลกครับ Darkstar จึงเป็นโครงการที่อัดแน่นด้วยความลับ ความเร็วและเม็ดเงินมหาศาล เป็นการเดิมพันของสหรัฐว่าความเร็วคือการป้องกันและอาวุธที่ดีที่สุดในยุคหน้า และคุณคิดว่าเงินหมื่นล้านบาทนี้คุ้มค่ากับการได้เปรียบทางเทคโนโลยีระดับนี้ไหมครับ คอมเมนต์บอกเราได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ช่องรู้เรื่องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ